มานึ่งข้าวเป่าไฟกันจ้าพี่น้องจ้าตอนนี้ฝนตกแล้วจ้ะเนาะ ฝนตกลินแต่ว่าลินแห้งอยู่พี่น้องนะ นึ่งข้าวนึ่งข้าวพี่น้องนึ่งข้าวได้เวลาอีกแล้ว ได้เวลานึ่งข้าวเป่าไฟนะคะ คนค่ะ นึ่งข้าวเป่าไฟกันสิมาล้างถ้วยล้างชามตามระเบียบคือเก่าคือเดิมนะคะ ทุกคนค่ะแม่บ้านแม่เรือนเหมือนเดิมทุกประการนะคะ ทุกคนค่ะ มีคนถามว่าสาวเดือนท้องบ่เนาะ อ่าเห็นเป็นท้องใหญ่ๆบวมๆนะคล้ายๆคนท้องบ่ท้องนะจะได้เป็น อ่า เป็นหน้าพุงเป็นพุงนะคะ ทุกคนอ้วนอ้วนหลาย อ้วนหลายลงพุงมาทีนี้เนาะจ้ะเนาะอ่าสาวเดือนก็ว่าสิลดหุ่นอยู่พี่น้อง เพราะว่าน้ำหนักตอนนี้ก็ประมาณ อ่าหกสิบนะคะ ทุกคนหกสิบนะคะ กระเซียนลดให้พยายามลดประมาณ ห้าสิบสามนะคะ ทุกคนนะ ห้าสิบสองห้าสิบสามสิได้บ่พี่น้องลดตั้งหลายโล <laughs> แต่ก็มีความพยายามอยู่ดอกพี่น้องนะคะ อยากจะลดอยู่เพราะว่า รู้สึกว่าร่างกายดีขึ้นหลายแล้วนะคะ ทุกคนนะหลังจากที่ป่วยเป็นกรดไหลย้อนเนาะน้ำหนักลดก็อยากให้น้ำหนักขึ้นพอน้ำหนักขึ้นแล้วมันขึ้นอ่าขึ้นหลายโพดพี่น้องบัดที่นี้ถึงเวลาที่สิลดหุ่นแล้วนะคะ ทุกคนสาวเดือนก็ได้มีเครื่องออกกำลังกายแน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะก็สิพยายามนะคะ ทุกคนค่ะพยายามลดนะคะอ่าช่วงนี้ก็ ป่องๆจักหน่อยบวมๆนะคะ ทุกคนนะ มันเกี่ยวกับระบบลำไส้นะคะ ทุกคนเป็นกรดไหลย้อนนะคะ คันสิเว้าไปแล้วก็เกี่ยวกับระบบลำไส้ของเฮานี่ล่ะ สิว่าหายหายเลยก็แม่นอยู่ดอกแผลอาจจะหายนะทุกคนแต่ว่าอ่าเฮาเคยเป็นแล้วเนาะระบบลำไส้มันก็สิเป็นอีกคล้ายๆกับท้องเฮาอืดบ่อยๆนะคะ ทุกคนท้องอืดบ่อยๆนะคะเออสาวเดือนก็อืด ยอมรับว่าอืดอยู่ที่ผ่านมาก็ท้องมันก็สิบวมคล้ายๆท้องเขาอืดนะมันอาหารมันไม่มันเหมือนว่ามันบ่ค่อยย่อยอะทุกคน มันเป็นอาการ แบบนี้นะคะ ทุกคนเออแต่ว่าก็บ่ถึงขั้นรุนแรงถึงเป็นอ่า อ่า ที่อ่าอาการที่แล้วนะจ๊ะเนาะอาการที่แล้วมาเนี่ยโอ้รุนแรงแฮงเดี๋ยวนี้อ่ะบ่ได้เป็นอ่าแสบท้องแสบหยังดอกพี่น้องส่วนมากก็สิเป็นเกี่ยวกับท้องอืดนั่นล่ะ นะคะ ทุกคนค่ะอ่าดูแลกันไปตามอาการเนาะจ๊ะเนาะท้องอืดก็สิมีการกินขมิ้นชันนะคะทุกคนขมิ้นชันเนี่ยแล้วก็กับอ่าพวกขิงพวกอันน้ำกระชายพวกอย่างนี้ได้เบิดเนาะจ๊ะเนาะอ่าอ่าเป็นอันพริกไทยก็ได้พริกไทยอ่อนนะคะพริกไทยอ่อน นะคะ กินอาหารที่แบบว่า ย่อยง่ายนะคะ กล้วย พวกกล้วย พวกอันผักอันหมากกระเจี๊ยบนะคะ อ่าหมากกระเจี๊ยบ พวกผักกูดผักหยังที่มันเป็นลื่นๆผักปลังผักหยังที่มันเฮ็ดให้ระบบลำไส้เฮามันมีเมือกอ่ะ มันเป็นผักเป็นเมือกๆนะมันดีต่อลำไส้เฮานะคะ ทุกคน อันนี้สาวเดือนก็ซื้อมากินอยู่ประจำอยู่เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าส่วนมากสาวเดือนสิมักอ่าส่วนกระแสเนาะจ้ะเนาะอ่ากรดไหลย้อนนี่บ่ค่อยมักอัน กินอาหารพิษจักหน่อยเนาะจ้ะสาวเดือนก็มักพวกหน่อไม้นะคะหน่อไม้ มะตำมะละกอนะคะตำบักหุ่งเฮานั่นล่ะอ่ามันก็สิพิษจักหน่อยมันมันย่อยยากนะทุกคนอืมหน่อไม้นี่ก็ย่อยยากนะคะอ่าบักหุ่งนี่คือกัน นมจีนหรือว่าเส้นข้าวปุ้นเฮานี่ก็พิษอ่านคันสิเว้าไปแล้วก็พิษหลายอย่างกรดไหลย้อนไหลย้อนที่อาหารกินบ่ได้เนาะจ้ะเนาะอ่าแต่ว่าสาวเดือนก็ยากเพราะว่า คันบ่กินซะเลย ท้องเฮาก็สิบ่ฟื้นง่ายนะคะเฮาก็กินไปผสมผสานไปให้ลำไส้หรือว่ากระเพาะอาหารเฮามันรับรสหรือว่ามันทำงานอ่าดีขึ้นนะคะ ทุกคนถ้าเราไม่กินเลยมันก็ บ่ทำงานให้ปานใดนะคะ ทุกคนกระเพาะเฮาก็ได้ คือจั่งกินเผ็ดบ่ได้นี่ก็ นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มกินเผ็ดกินหยังให้ระบบลำไส้เฮามันทำงาน ให้มันกลับมาทำงาน ดีขึ้นนะคะ ทุกคนอืมเอาวันนี้สาวเดือนลาพี่และน้องไปในคลิปนี้อยากยาวๆ ขอบคุณหลายๆรับชมคลิปนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ